สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะวันนี้พบกับดิฉันเจรภาศรีตาบุตรค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันแรกนะคะซึ่งก็ตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 นะคะซึ่งแน่นอนว่าวัตถุประสงค์ของรายการเราก็คือต้องการที่จะนำเสนอแนวนโยบายต่างๆของทางภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นฮอตในแต่ละวันผ่านทางแขกรับเชิญหลากหลายท่านที่จะสลับสับเปลี่ยนมาร่วมพูดคุยกันค่ะในการสนทนาเชิงสร้างสรรค์แล้วประเด็นในวันนี้นะคะน่าติดตามทีเดียวค่ะเป็นเรื่องราวของอนาคตยางพาราไทยน่าสนใจอย่างมากนะคะแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้ท่านเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราสดๆในรายการด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะดิฉันมีเรื่องราวดีๆของทางกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องราวของสุขภาพคุณผู้ชมนำมาฝากกันด้วยถ้าพร้อมแล้วติดตามชมได้เลยค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กับกระทรวงสาธารณสุข วิถีชีวิตของคุณเป็นแบบนี้หรือไม่ ชอบบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีรสหวาน มัน เค็ม ทานผักและผลไม้น้อย ขาดการออกกำลังกาย น้ำหนักเกิน ดื่มสุราและสูบบุหรี่ ถ้าใช่ ขอให้รีบแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ทันที เพราะพฤติกรรมเสี่ยงดังที่กล่าวมานั้นล้วนแล้วก่อให้เกิดความสัมพันธ์กันใน 5 โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงใน 4 เรื่องใหญ่ด้วยกันคือ 1. กระตุ้นให้ออกกำลังกายต่อเนื่อง 2. กินอาหารลดหวาน มัน เค็ม 3. ลดอารมณ์ คลายความเครียด 4. งดดื่มสุราและไม่สูบบุหรี่ มาตรการเหล่านี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาโรคอันเกิดจากพฤติกรรม ซึ่งต้องแก้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้อง ลดภาวะเสี่ยงให้น้อยที่สุด สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ กระทรวงสาธารณสุข
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com